รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate The First Ultimate The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย Emma by แอ กซ่า จากกรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิต V Skin Care Expert Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชม สัปดาห์นี้ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จะพาคุณผู้ชมนั่งไทม์แมชชีนย้อนรอยความคิดถึง กลิ่นอายต่างประเทศ และในปีนี้เราต้องได้นำบรรยากาศความสวยงามแบบนี้ มาให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนครับ ไปกันที่ประเทศแรกเกาหลีใต้ หลีกหนีความวุ่นวายมาที่เมืองจอนจู หนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเกาหลี เนื่องจากยังคงรักษาอาคารบ้านเรือนแบบโบราณเอาไว้ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงว่าจอนจูฮันอกวิลเลจกับหนุ่มเต๋าพี่ใหญ่ของรายการกันครับ
ตอนนี้ครับผมกลายเป็นคนเกาหลีแล้วนะฮะนี่ครับเปลี่ยนมาใส่ชุดฮันบกนะฮะนี่คือชุดอะไรฮะชุดคิงนะครับผมของเกาหลีนะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดชอนลาบุกโดแล้วก็ชื่อเมืองนะครับชื่อเมืองว่าชอนจูนะครับผมก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเลยนะฮะที่ดังมากตอนนี้ผมเห็นนักท่องเที่ยวนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแฟนๆซีรีส์นะครับต่างๆก็อยากใส่ชุดฮันบกนะฮะเขาก็มาที่เมืองนี้แล้วก็มาใส่ชุดแบบนี้แล้วก็เดินถ่ายรูปตามเมืองได้นะเป็นเมืองโบราณนะครับผมแล้วก็มีโบสถ์ให้ดูด้วยนะครับและที่สำคัญคือเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องบิมบิมบับ ก็คือข้าวปั้นเกาหลีนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวกินเนี่ยทีหลังนะครับตอนนี้ยังอิ่มอยู่นะครับไป let's go เนี่ยต้องเที่ยวเต็มเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมาร้านเนี้ยต้องเช่าชุดหมดนะ ตอนนี้ผมเป็นกษัตริย์แล้วผมเดินนะทุกคนต้องมองนะฮะ ท่านผู้ชมทั้งหลายตอนนี้ตัวข้าได้อยู่หน้าโบสถ์ที่ชื่อว่าชนดงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมที่นี่ถึงมีโบสถ์ในเมืองชอนจูแห่งนี้เพราะว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่ นับถือศาสนาคริสต์และโบสถ์แห่งนี้มีอายุร้อยกว่าปีไปดูกันว่ามีความสวยงามขนาดไหนตามข้ามา
โบสถ์คาทอลิกชอนดง ถือว่าเป็นโบสถ์คาทอลิกที่สวยที่สุดในเกาหลีใต้ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของชอนจูฮันอกวิลเลจ ใกล้กับประตูพุ่งนำมุน จึงกลายเป็นจุดแรกที่ดึงดูดให้ทุกคนที่สวมชุดฮันบก ต้องมาต่อคิวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกลับไปครับ
นี่คือทางเข้าด้านข้างนะฮะปกติส่วนใหญ่โบสถ์เข้าด้านหน้าใช่ไหมเพราะว่าคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับถ้าคนอยู่ด้านหน้าเยอะมันจะไม่สวยเขาเลยไม่ให้เข้าด้านข้างนะครับตามมาสวยงามมากเขากำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ด้วยด้านในนะครับผมก็จะมีสถาปัตยกรรมนะครับผมแบบโรมาเนสนะครับผมซึ่งก่อสร้างนะครับในปีคริสตศักราชนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ครับผมท่านผู้ชมครับผมในสมัยโชชอนนะครับของประเทศเกาหลีใต้นะครับมีกษัตริย์นะครับผมได้ออกคำสั่งมาว่าห้ามนับถือศาสนาคริสต์นะครับใครที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยจะโดนลงโทษและโทษอย่างหนักนั่นก็คือการประหารโดยการตัดหัวนะครับและข้างหน้านะครับก็มีรูปปั้นนะครับตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยโดนลงโทษยังไงพอศาสนาคริสต์นะครับผมเริ่มไปที่ยอมรับมากขึ้นนะครับก็สามารถให้คนเกาหลีใต้เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ได้นั่นเองครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าศาลเจ้านะครับคยองจีชอนนะครับผมก็จะไปดูข้างในกันว่าสวยงามขนาดไหนครับแล้วก็วันนี้นะครับบรรยากาศคึกคักมากๆเลยเพราะว่าเรามาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็จะมีนี่อย่างนะครับคุณลุงคุณป้าก็มานะครับหรือว่าคู่รักนักเรียนวัยรุ่นก็มาถ่ายรูปกันนะฮะมาแต่งตัวแล้วก็มาถ่ายรูปกันไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับที่มาใส่ชุดฮันบกนะครับผมคนเกาหลีก็มาใส่แล้วก็มาเดินเล่นกันแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราเข้าไปดูศาลเจ้าดีกว่า
ศาลเจ้าคยอกกีชอนเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และมีพิพิธภัณฑ์ภาพหลวง ภายในห้องโถงใหญ่เป็นที่ประดิษฐานภาพเขียนของกษัตริย์องค์ต่างๆ เห็นได้ชัดคือ ภาพของพระเจ้าแทโจ ปฐมกษัตริย์ของโชซอนครับ
เมื่อก่อนนะครับที่นี่ไม่ใช่ศาลเจ้านะครับแต่ว่าเป็นวังเก่านะครับเป็นวังของกษัตริย์องค์แรกในสมัยโชซอนนั่นก็คือกษัตริย์แทโชนั่นเองครับผมอันนี้คือในพระราชวังนะครับและข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพวกบ้านคนละที่อย่างนี้นะครับเป็นบ้านโบราณนะครับสังเกตได้นะครับว่าจะมีสีไม่มากนะครับในพระราชวังนะครับจะมีสีห้าสีนะฮะตกแต่งอยู่ระบายสีอยู่นะครับมีได้แค่ในพระราชวังแล้วก็วัดเท่านั้นนะครับที่จะสามารถมีห้าสีได้ส่วนเป็นบ้านคนธรรมดาเนี่ยมีแค่นี่ครับสีพื้นๆอย่างนี้ครับสองสีแค่นั้นเองขาวกับสีไม้นะครับถึงจะรวยแค่ไหนก็ตามมีได้แค่นี้ครับ และที่นี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของหมู่บ้านโบราณนะครับนั่นก็คือชอนจูฮันอกนั่นเองครับผม ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะเราจะเดินดูรอบๆนี้เลยนะครับผมว่าบริเวณนี้ใหญ่ขนาดไหนและก็น่าสนใจขนาดไหนนะครับวันอาทิตย์ก็จะมีครอบครัวเด็กๆนะครับมาเที่ยวเต็มไปหมดเลยนี่ฮะเมื่อกี้เขาเจอผมเขาก็โค้งให้ผมด้วยนะครับอ๋อโยเซโอนะฮะคิดว่าผมเป็นคนเกาหลีนะครับผมนึกว่าเป็นกษัตริย์นะฮะอ๋อเขาลื่นเหรอ เขาลื่นล้มหน้าเขามาไม่ให้ก้มหัวให้ผมเหรอโอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ย ก็นึกว่าใส่ชุดแล้วมีอำนาจมากขึ้น นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กจะโค้งให้ผม <laughs> นี่นะครับอยู่ในวังมันก็ไม่ค่อยดีครับอยากจะไปกินเนื้อย่างไปกินสเต็กก็ออกไปไม่ได้ นะฮะ ว่าตัวกำแพงกั้นไม่อยู่ ต้องสั่ง Delivery นะครับโยนเข้ามา
จอนจูฮันอกวิลเลจเป็นแลนด์มาร์คที่ได้ชื่อว่า Slow Life City เมืองน่าอยู่น่าเที่ยว และเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ในยุคโชซอนเกาหลีใต้ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม หมู่บ้านโบราณแห่งนี้นะฮะสังเกตได้จากซ้ายมือแล้วขวามือของผมนะครับมีอายุกว่าร้อยกว่าปีนะครับมีประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยหลังคาเรือนด้วยกันนะครับนี่เลยแต่เขาไม่ได้ทิ้งไว้เฉยๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยปรับปรุงนะครับแล้วก็รีโนเวทใหม่เป็นร้านค้านะครับผมร้านขายของร้านขายของที่ระลึกนะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเขาไม่ได้มีแค่แบบปล่อยเป็นบ้านว่างๆเฉยๆนะครับก็ทำเป็นธุรกิจของเขาไปด้วยนะครับผมนี่เลยตอนแรกท่านดูไม่ออกนะว่าเป็นเป็นบ้านโบราณนะฮะแต่พอดูดีๆแล้วเนี่ย ดูจากโครงสร้างหลังคานะครับผมตัวตึกนะฮะเป็นสไตล์ดั้งเดิมนะครับผมของเขาเอง เดินเยอะพูดมากคอก็แห้งครับ ก็เลยแวะซื้อน้ำนิดนึงแต่ที่นี่พิเศษหน่อยเขามีเนี่ย มีแก้วให้นะฮะนี่ มีหลายรสเลยนะครับนี่เสร็จแล้วนี่ไงคำซามดา เฮ้ นะครับ ดูดไม่ได้ต้องแกะก่อนนะ <laughs> อืมอร่อย ดูดเป็ดฮะ เราดูดเป็ดกันนะฮะ อ้าวสวัสดีครับ อ๋อได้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  This is Mungochi นี่ครับ เป็น ปลาหมึก ใส่ซอสนะครับ spicy sauce เขาบอกว่ามีเผ็ดธรรมดา very very spicy and super spicy นะครับ อันนี้เอาแบบกลางๆมาชิมก่อนนะครับ ตอนนี้มีแรงเดินแล้วนะฮะ มีของกินแล้วก็มีน้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อได้แล้ว happy แล้ว โอ้ อร่อย อร่อยเนื้อปลาหมึกนี่เด้งดึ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 งแล้วก็ ซอสเขาอร่อยมาก มีชีสด้วยนะนี่เนื้อปลาหมึกเด้ง เด้งมาถึงมือนี้เลย อ่ะ เด้งทั้งตัวเด้งทั้งตัวโอ้โหเด้งทั้งตัวเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว
ช่วงหน้ามาเที่ยวย้อนรอยกันต่อกับบรรยากาศที่เหมือนหลุดเข้าไปในภาพยนตร์ชื่อดัง ห้ามพลาดครับ กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตร่วมกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ขอเชิญทุกท่านร่วมรักโลก ผ่านวิธีง่ายๆ หนึ่ง Zero Waste ลดเพื่อสร้าง การลดการทิ้งขยะโดยการเลือกซื้อของใช้ที่รีไซเคิลได้ เลี่ยงผลิตภัณฑ์ใช้แล้วทิ้งเพื่อลดปัญหาขยะล้นโลก และลดโอกาสของการเกิดมลพิษทางอากาศ สอง Save Energy การประหยัดพลังงาน โดยการหันมาใช้พลังงานทดแทน อย่างพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานน้ำ เพื่อช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งภาวะโลกร้อน อากาศเป็นพิษ และผลกระทบเชิงลบต่อโลก สาม Green Transport and Planting การขนส่งแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการปลูกป่า ด้วยวิธี Car Free Day ลด งด การใช้รถยนต์ หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชน เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดวิกฤตโลกร้อน และช่วยกันลดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ด้วยวิธีการปลูกป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลก สี่ Green Food Good Health การรับประทานอาหารที่มีพืชเป็นส่วนประกอบ มองอาหารที่มาจากธรรมชาติ ลดการบริโภคเนื้อ โดยการเลือกบริโภคอาหารประเภท plant based เพื่อลดกระบวนการธุรกิจปศุสัตว์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปล่อยก๊าซมีเทนออกสู่ชั้นบรรยากาศ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมรักโลก ไปกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต และรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
Happy New Year นะครับผมแฟนๆรายการ The First Ultimate ทุกคนนะครับผมก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บไม่มีแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับใครที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ Happy New Year ครับ
โลกกว้างใหญ่
สถานที่แรกในวันนี้ครับอลังการงานสร้างมากๆครับ
ไม่ไกล ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่
ที่นี่ครับเป็นสถานที่ถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องดังครับ
ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู
นั่นก็คือ แฮร์รี่พอตเตอร์ตั้งแต่ภาคแรกเลย และตอนนี้นะครับพิเศษมากๆเลยผมนะฮะบินกลับมาจากโพคารานะฮะเพื่อกลับมาที่กาฐมาณฑุนะฮะในการที่จะได้เข้ามาพบกับเทพตัวจริงนะครับซึ่งยังมีชีวิตอยู่นั่นก็คือองค์กุมารีนะฮะที่นี่นะครับเป็นสถานที่ที่เอาไว้ให้องค์กุมารีนะครับประทับนะฮะ
The First Ultimate
ที่มิกิโมโตะเพิร์ลไอแลนด์แห่งนี้ครับมีการเก็บไข่มุกที่โดดเด่นและแตกต่างจากที่อื่นครับ
The First Ultimate.